สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับ ตลาดค้าเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม พบกับร้านโอมาชาลีฟนะครับ มาชาอัลเลาะตลาดไท เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆยามเช้า ที่ตลาดไทครับผมนะครับ ตลาดค้าเนื้อสัตว์ติดแอร์อย่างดีที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท จำหน่ายเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมร้านโอมาชาลีฟมาชาเลาะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับ ร้านโอมาชาลีฟไม่เคยหลับนะครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมวันนี้พบกันเช้า วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกากับ สามสิบ นาทีครับผมนะครับ นี่ครับผมนะครับ เป็นเนื้อก้อนนะครับผม เนื้อแดงเนื้อก้อน เนื้อกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท กิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ทางด้านบนนี้ก็จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้ครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อเสือร้องไห้ เนื้อริบอาย เนื้อใบพาย เนื้อหนุกดาวกระจายครับผมนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นเครื่องในสวยที่สุดครับผมนะครับ ต้มแซ่บสวยที่สุด กิโลกรัมละแปดสิบบาทเท่านั้นครับผมนะครับ สวยสดงดงาม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ จำหน่ายเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ ร้านโอมาชาลีฟมาชาเลาะยินดีต้อนรับและให้บริการมีทีมงานน้องๆนี่ครับผม ร้านโอมาชาลีฟยินดีต้อนรับและให้บริการนะครับผมนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับ ร้านโอมาชาลีฟไม่เคยหลับนะครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ เอาใจสายเนื้อครับผมนะครับ สายเนื้อต้องร้านโอมาชาลีฟตลาดไทนะครับ สายเนื้อสายลาบก้อยซอยจุลาบขมต้มแซ่บครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการ นี่ครับผมนะครับ เนื้อสดๆเนื้อใหม่ๆนะครับจำหน่ายเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์นี้ครับผมนะครับ เต้นดุมๆเลยนะครับผมนะครับนี่ครับผม
เห็นไหมก็ใช่ไหม
ทางด้านนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้เป็นดอกจอกดอกแหนคันแทนานะครับผมดอกจอกดอกแหนคันแทนาใหญ่ๆแบบนี้ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะนะครับผมครับ อันนี้เป็นหม่ำเนื้อครับผมนะครับหม่ำเนื้อครับผมนะครับนี่ครับผม หม่ำเนื้อแท้ๆนะครับการันตีความอร่อยครับผมร้านโอมาชาลีฟตลาดไทย อันนี้เป็นเนื้อน่องลายครับผมนะครับน่องลาย กิโลกรัมละสองร้อยครับผมนะครับเนื้อน่องลาย ลิ้นครับผมกิโลกรัมละสองร้อยเช่นกัน อร่อยที่สุดคือลิ้นครับผมนะครับนี่ครับผม ลิ้นสดๆลิ้นใหม่ๆลิ้นสวยๆแบบนี้นะครับอร่อยที่สุดคือลิ้นนะครับ กิโลกรัมละสองร้อยบาท ชุดลาบสวยๆครับผมนะครับสองร้อยบาทเช่นกัน อันนี้ดีครับผมนะครับดีแท้ๆดีจริงๆดีครบนะครับผมนะครับ ดีที่สุดดีมากมายนะครับผมนะครับ นี่เป็นสามสิบกีบสบายนางครับล้างเรียบร้อยครับผมนะครับ ตับหวานสวยๆนะครับผมนะครับ สามสิบกีบสบายนางดอกจอกดอกแหนคันแทนาใหญ่ๆแบบนี้นะครับ กึดๆเลยครับผมครับ อันนี้เป็นเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับเนื้อโหนกหรือเนื้อหนอกนะครับผมครับนี่ครับผมเนื้อโหนกเนื้อหนอกดาวกระจาย ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับผมนะครับชุดลาบครับผมนะครับเนื้อลาบเนื้อก้อน สดๆใหม่ๆแบบนี้นะครับผมนะครับนี่ครับผม ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาลีฟมาชาเลาะตลาดไทยนะครับผมครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม อันนี้เป็นนมครับผมนมดีนะครับผม เรานมย่างนะครับผม เครื่องในสดๆแบบนี้นะครับผมกิโลกรัมละห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม เครื่องในต้มแล้วลวกแล้วครับผมสวยที่สุดนี่กิโลกรัมละแปดสิบบาทครับผมนะครับ ม้ามครับผมครับ ม้ามหนึ่งร้อยบาทครับผมนะครับ อันนี้เป็นเอ็นครับผมหนึ่งร้อยสามสิบบาท อันนี้เป็นไข่ดันนะครับหัวใจไข่ดันร้อยเดียวครับร้อยเดียวนะครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับสุดยอดตลาดนะตลาดค้าเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมนะครับ ต้องการเนื้อโคขุนนะครับผมจะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ซื้อไปต่อยอดทำกำไรก็ขอเชิญได้ที่ร้านโอมาชาลีฟ มาชาอัลเลาะตลาดไทยนะครับผมนะครับนี่ครับผม เซลลครับผมห้าสิบบาททุกถาดนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นสเต็กเนื้อสันนอกนะครับผมนะครับ สเต็กเนื้อสันนอกโคขุนไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมนะครับเซลลครับผมนะครับนี่ครับผมห้าสิบบาทป้ายใหญ่ๆแบบนี้ อันนี้เป็นผงหมักเนื้อนุ่มนะครับผม มีหม่าล่าบาร์คีบาร์บีคิวนะครับวิงแซบนะครับผม มีครบนะครับผมชุดลาบ จำหน่ายเนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายครับผมเนื้อโหนกหรือเนื้อนอกนะครับผมนะครับ เครื่องในสวยที่สุดมีแปดสิบบาทบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ บรรยากาศคึกคักครับผมนะครับวันนี้พบกันวันเช้าวันเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นแดดเดียวครับผมนะครับเนื้อเส้นแดดเดียวสองร้อยบาท นี่ เนื้อบดเกรดเอครับผมนะครับสองร้อยบาทเช่นกันนะครับดูความสดความสวยของเนื้อครับผมนะครับ อันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวครับผมนะครับ เนื้อบดเกรดรองครับผมนะครับกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนี่ครับผมนะครับ เนื้อสดๆเนื้อในสวยงามชิ้นแบบนี้กิโลกรัมละสองร้อยบาท ชุดลาบสวยๆครับผมนะครับนี่ครับผมสองร้อยบาทเช่นกันตับหวานนะครับผม สามสิบกีบสบายนางครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อเสือร้องไห้เนื้อริบอายเนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายอันนี้เป็นเสือร้องไห้นะครับผมนะครับ ดูความสดความสวยของเนื้อครับผมนะครับ สุดยอดมากน้องแอดชอบมากนะครับผมครับ มันหนาเตอะเลยนะครับผม ย่างครับผมนะครับอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับผมวันนี้อุณหภูมิตลาดไทนะครับอุณหภูมิลดลงสิบสี่องศาเซลเซียสนะครับผม อากาศหนาวเย็นลงมากครับผมเมื่อวานสิบห้าวันนี้สิบสี่ครับผมนะครับ นี่จะเป็นเนื้อย่างครับผมนะครับอากาศหนาวๆแบบนี้ก็ต้องเนื้อย่างนะครับผม โคขุนไทยแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับนี่ครับผม ดูบรรยากาศคนลุมครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์นี้ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมเนื้อเสือร้องไห้สองร้อยบาท เนื้อริบอาย เนื้อใบพายเนื้อโหนกดาวกระจายนะครับผมเนื้อใบบัวครับผมนะครับนี่ครับ เนื้อลาบเนื้อก้อนนะครับผมนะครับ ชุดลาบสวยๆนะครับผมนะครับ เนื้อบดเกรดเอครับผมนะครับนี่ครับผม เนื้อสดพันชิ้นนะครับผมแดดเดียวครับผมสองร้อยบาท สองร้อยบาทร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมนะครับนี่ครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมนะครับต้องการเนื้อ โคขุนนะครับผมร้านเปอร์เซ็นต์ก็ขอเชิญได้ที่ร้าน โอมาชาลีมาชาเลาะตลาดไทนะครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมนะครับ ร้านโอมาชาลีมาชาอัลเลาะนะครับผมไม่เคยหลับครับผม ยินดีต้อนรับและให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมดูความสดความสวยของเนื้อนี่ครับผมนะครับ เนื้อที่สดเนื้อที่สวยเนื้อที่ดีต้องแบบนี้นะครับผมนะครับนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ดูครับผมนะครับ เป็นเนื้อเสือร้องไห้นะครับผมนะครับ สดสดใหม่ๆแบบนี้นะครับผมนะครับจำหน่ายเนื้อโคขุนล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม กิโลกรัมละสองร้อยบาทนะครับเนื้อเสือร้องไห้ครับ เอาไปย่างครับผมนะครับ อากาศหนาวๆแบบนี้ย่างเนื้อนะครับผมนะครับ ย่างเนื้อโคขุนนะครับผมร้อยเจ็ดสิบร้อยเก้าสิบห้าร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับ อันนี้เป็นไส้กรอกครับผมไส้กรอกเนื้อวัวนี่ลูกละสิบบาทเท่านั้นนะครับผม การันตีความอร่อยครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์ กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ